หนึ่งความแก่ชราจะมาเอาสิ่งเหล่านั้นคืนวันนี้ข้าพเจ้ามีสายตาที่ดีมีอาวุธที่น่ากลัวแต่สักวันหนึ่งความชราจะมาปิดบังหมด แต่สิ่งที่เหลือนั้นคือความชั่วก็บอกว่าขุนโจรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้คือขุนโจรองคุลิมาน แต่ขุนโจรองคุลิมานยังมีสติปัญญาสำนึกเข้าสู่ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชจนเป็นองค์อรหันต์ เขายกตัวอย่างว่ามีดหนึ่งเล่มถ้าเอาไปปอกผลไม้มันใช้ประโยชน์ถ้าเอาไปทำลายชีวิตมีดเล่มนั้นมันเป็นสิ่งที่มีโทษข้าพระพุทธเจ้านี่เหมือนมีด ถ้าเอาไปปอกผลไม้ใช้ประโยชน์ในสังคมแต่นี่ข้าพระพุทธเจ้าเอาสติปัญญาไปฆ่าคน มันเหมือนมีบารมีอะไรพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าใจอ่อนนั่งลงกราบเด็กคนนี้โดยไม่รู้ตัว แล้วตัดสินใจเพื่อจะมาให้พระองค์ได้ทรงพิจารณาโทษ <laughs> ดูดิจัดปทุมเขาใช้ธรรมะปราบขุนโจรมันเป็นชัยชนะอันขาวบริสุทธิ์อืม นั่นแหละบอกแล้วว่าแซมสันนะมัดมันหนักอย่าไปยุ่ง เอาเถอะ ขุนโจรรับสารภาพ โทษมันก็จะได้เบา เห็นไหมเราบอกแล้วความจริงท่านมีโทษถึงประหารชีวิต แต่ตอนนี้พิจารณาแล้วก็ลดโทษให้ครึ่งหนึ่งเหลือจำคุกตลอดชีวิต มันก็ทรมานอยู่ในที่คุมขังนั่นแหละสีไปเออ ความตั้งใจว่าจะได้สร้างบุญสร้างกุศลในบั้นปลายของชีวิตเออด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะเออไม่ได้นายสีไพรเธอกำลังจะขอพระราชทานอภัยโทษไม่ได้กฎหมายมันคือกฎหมาย นี่เราทำไปอย่างที่ว่าอารมณ์มารวยที่สุดแล้วเธอแต่งงานกับลูกเรา แล้วก็เป็นองค์ราชาแต่นี่กฎหมายขุนโจรจะต้องติดคุกตลอดชีวิต เราเข้าใจนะลูกสีไพรเมตตาจิตเป็นสิ่งสำคัญแต่องค์ราชานะจะไปคืนคำไม่ได้แต่เรายังมีอำนาจกฎหมายไว้ ฉันจะลดโทษให้ขุนโจรอีกสักครึ่งนะ ขุนโจรผาตมินติดคุกยี่สิบปี เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระแม่เจ้าขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญพระเมตตาของพระแม่เจ้าข้าพระเจ้าจะลืมไม่ได้ชั่วชีวิตพระเจ้าค่ะ แต่เนื่องในโอกาสที่เราได้เจอคนดีนะขุนโจร เราลดโทษให้ขุนโจรอีกครึ่งหนึ่งเหลืออีกสิบปีโอ้พระธิดา พระธิดาขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะพระธิดาได้พบกับนายศรีไพรเป็นคนดีแล้ว ข้าพเจ้าติดคุกแค่สิบปีคงมีโอกาสรอดชีวิต เนื่องในโอกาสที่จะลอยกระทงคอยสิลดลดไม่ได้จะไปลดอะไรกัน ลดอะไรลดบ่ได้ก็บ่ต้องลด ไปที่กรมราชทัณฑ์สิบปีนะท่านนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณฝากเอื้องไพรด้วยนะท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เป็นพระมหากรุณาธิคุณมาจากข้าพระพุทธเจ้าจะรับโทษและต่อไปนี้จะไม่กระทำผิดอีกแล้วจะอยู่ในธรรมะเพื่อจะได้เป็นผู้ที่สำนึกผิดพระเจ้าค่ะเอาเถอะนี่มันเป็นแสงสว่างในจิตใจท่านเองพระเจ้าค่ะ เข้ามาใกล้ๆดิลูก เออลูกสุภาวดีค่ะเข้ามายืนใกล้ๆดิลูกเข้ามารู้จักกับพี่เขา วันนี้รุ่นอย่างแล้วไอ้นี่ก็ งอเจ้าแต่ก้าวมาไกลแล้วนี่กับผู้ชาย หรือนายสีไพร ป่าเพราะมีก้าวพระไตรวัสตรี ที่ปีมา ยืนใกล้เคียง บอกว่านงนี่คือองค์นาหนุ่ยนามีใจกา จะได้ไงครองพระพารานี่แทนบิดาครองวัง <laughs> สมกันจริงๆแต่ดูดิสมกันที่สุดเลย <laughs> น่ารักจริงๆนะนะลูกนะอีกเจ็ดวันลูกพอจะได้มีการทำพิธีราชาภิเษก นั้นเกล้ากระหม่อมจะขอพระบรมราชานุญาตไปเลยจะนำเออ ได้ผลเลยพี่ทองนำไปมอบไปไหนมิลันฉันจะได้เป็นขุนพลจะได้รู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหนครับแล้วก็ช่วยเล่นกันพวกเราได้แต่งงานกันไหม พอไปพระคุณโจรก็ไปยังกับ นั่นคิดว่าฝึกๆให้พอได้แต่งงานกันพี่ทองเลยครับเออด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพี่ทองพี่แก้วและบุคคลทั้งสามได้ไปร่วมในการจับขุนโจรไม่ทราบว่าจะมีโอกาสได้แต่งงานด้วยไหมเออใช่ใช่ใช่ได้แต่งทุกคนแล้วใครอยากแต่งอ่ะ แต่งแน่ปีนี้ต้องแต่งแน่แน่ คอยแลว่าเราจะต้องแต่งงาน หนาวนี้ อยู่เป็นโสดมานาน ได้แต่งงานหลวงพระราชทานเมีย แต่งแน่อ่ะพ่อ ให้มันรู้จักกาลเทศะตื่นใจเลยเมียเนี่ย เออเฮ้ยแกถ้าว่าเราร่วนกันคนพันต้องพันเออเราให้วันว่ายามรุงไงเอาวันให้กินจิ้งบนแล้วโอ้เออนะ มึงให้กับใคร ได้ไปติดต่อย่ามัน อย่าคอยอย่าวันนะเนี่ย คอยลูกชมพู่นู้ ช่วยดูแลสาวที่อาสาจะแต่งงานด้วยนะลูกนะเออในเธอพูดยังไม่จบหม่อมฉันจะขอพระบรมราชานุญาตนำน้องสุภาวดีกลับสู่บ้านเมืองก่อนไปยังไง เมื่อแต่งงานเป็นองค์ราชาแล้วจะไปก็ลำบาก เออไปเถอะไม่เป็นไร แต่กลับมาให้ทันเจ็ดวันนะลูกนะ เอาใจก็หน่อยนะลูกนะบ้านเมืองจะอยู่ที่ไหนอ่ะ หม่อมฉันเป็นคนชนบทเป็นลูกคนบ้านนอกคอกนาไม่เป็นไรหรอกลูกนะมีพ่อมีแม่ไหมล่ะ หม่อมฉันจะนำเข้ามาเองไปเจ้าค่ะอืมเอาเถอะนะ เอาใจเขาหน่อยลูกนะเขาเป็นคนดีค่ะ เออแล้วก็ดูสาวที่อาสาจะแต่งงานกับบุคคลนั้นให้เขาด้วย เป็นพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพ่อให้เด็กก็ได้คุยกันบ้างไปนะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ทำหน้าที่เป็นสามีภรรยากันแล้วนี่ใหญ่เขาตำหนิติเตียนถึงแม่นะค่ะ ไหนใครจะแต่งงานด้วยเนี่ยนี่จะแต่งจริงๆเลยเนี่ยจริงหลวงคงดีใจหลวงคงเล่นมึงนะ ตกลงกันเองก็แล้วกัน ไหนใครจะแต่งงานเข้ามาจ้า เดี๋ยวตัวเนี้ยมึงลากูเจอมึงยาของกูกูไม่ป้าปันนะเมียได้ป้าปัน เราก็เรารักลูกก็เขาแจกให้น้องเมียไม่เอาเออโอ้ยมีเมียน่ะมันลำบากหลายโอ้ยนอนคนเดียวน่ะคนบ่หายใจลดมีเมียนอนด้วยโอ้ยเงาสิลับมันสิตื่นเงาสิลับมันสิตดนี้เออ มีการ เอ่ยนามนะสองคนใช่ไหมครับสองคนครับใครจะเอาชื่อไหนก็เอ่ยนามแล้วเลือกเอาคนหนึ่งชื่อสดสวยอีกคนหนึ่งสมทรงใครจะเลือกก่อนจ๊ะ ต้องเอาใจนอนใจไวเราแล้วแล้ว เออคุณทองเลยจ้าครับอ้าวที่ทองจะเอาใครอ่ะเอาชื่อไหนจ๊ะสดสวยกับส้มทรง เอาสดสวยขาวเข้มหวานมันนมตรามะลิ สดสวยตรงงามเหม็นกวางจื้อ ส้มทรงอยู่บ่ส้มบ่ส้มเหมือนนั้น ก็ก็มองมองคนจื้อสดสวยกับค่ะสดสวยนะไม่เลิกนะครับ อยากเห็นเนื้อต้องน้องชื่อสดสวย น้องไว้ผมมวยหรือไว้ผมยาว อย่าแม่มันพัดมา พี่อยากก็นอนหนาวแต่ไว้ผมยาวจะกล่าวผมมวย โอ้โอ้ เนอ อยากเห็นหน้าเธอ อยากเห็นหน้าเธอหน้าแม่สดสวย พรุ่งนี้ไปแน่ไปเที่ยวท่าแพกับคนผมมวย พี่จะซื้อนมทอดกล้วยคนซื่อสดสวยจะกินหรือยัง เสียงก็ดีด้วยนะจ๊ะสดสวยก็ดีใจครับมันยังยกเกียร์นึงเลยครับ สดสวยค่ะ เออคนรักของคุณมาแล้วตอนนี้คุณจะได้แต่งงานพระราชทานจ้ะ คนรักของคุณชื่อทองนะจ๊ะ <coughs> เรียกสดสวยนะคะ จ้า <coughs> เออว่าแหลกไปกันอ๋อมา นี่แหลกไป เปิดแล้วก็ว่าอีกนะ ตัดตัวจะมีสามีแล้ว อ่ะ ไหน ไหนคนไหนแควนตดจวยคะ ตัว แกมึงเอาซ่องไปนะอืมไม่ พี่ทองคะนี่พี่ตดสวยก็มาแล้วค่ะนี่ตดสวยมาแล้วค่ะ อ๋อ นี่จืดตดสวยค่ะ เวรแล้วกู แล้วไม่เอาเคยวันนั้นแม่ครูเอาติงแล้วไม่เอากูก็เนี่ยเลย ตดสวยรักพี่ทองค่ะ ดีนั่นบักทองนั่นมันดังทั้งขึ้นทั้งลงนั่น บักทองเอ้ยมันแถมมาแล้วได้ทั้งเมียได้ทั้งไอได้ทั้งเอดหมดเลย ชวนพี่สวยก็ไปคุยกันสิจ้าหาความรักบริสุทธิ์ ไอ้เจ้าตะกุติดร่างเหลืองแต่งเมียอะไรมึงไปเยี่ยมมั้ง ก็กิดป่าไปจ้างจ้วนนี่กิดป่าไปแทง ไม่รู้กูแต่งได้จริงเหรอรถวันนี้ นี่จืดรถช่วยนี่ค่ะ อายุได้แล้ว สิบ หอบกันเหลาดู สิบห้ายก ยก เอาหลง สิบ หกย่อนย่อนค่ะ ที่บอกค่ะ โอ้ยดังมาลงสีเย็นเลยมึงกระหยาไปบอก ยังบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องสมองทั้งหลายค่ะคำปอบกับมึงไงจองเด็ดจัดจะดูตกตัวดีแล้วอยู่ เอาแต่บางท่องไปอีเบหีจะกาเลยอ่ะหนังตา พี่ ต้องคะอุ้มตะตัวไปนั่งคุย ค่ะ อะไรที่ไม่จริงแล้วก็ก้องล่วงแจกน้ำเหนียวนัดหน่อย มึงนึกจากอายุจนล่วงแจก เงินไม่ตอนนั้นเดี๋ยวก็แจกแมวอ่ะกูได้ตัวงามไม่ใช่จูงเดินได้แล้ว โอ้ไปจ้ายังหน่อยๆก็ได้เมียแล้วแหละ เกลียดปุ๊ดๆเลยไอ้ได้ ไอ้แกมันมันยาชิดยุงนี่ก็เราเจอเป็นโลนี่ไอ้วะ ก็บอกแล้วว่าอย่าเอาอย่าเอาที่บอกดอก พี่ทองคะ อุ้มเมียสิแสดงความรักค่ะตามประเพณีน่ะวันนี้ต้องอุ้มพี่สดสวย แหม่มขึ้นนะ อ๋ออย่าเอ้ยเก้กูอย่าเอ้ยวะ ลงเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แต่ก่อนขึ้น เดี๋ยวมึงหนังแดงหนังจ่อยไอ้เมียกูมั่งดิอ้าว มันจะมาน้ำมาอย่างวันนี้ ขึ้น เนี่ยเฮ้ยมันไอเอง เอาลูกเอา อย่างก็กูล่ะ เอาไอ้น้องเมียกูให้ดิบ่เอา เอาไว้จะบะแก้วบุญแล้วแหละ ของพี่แก้วน่ะชื่อสมทรงจ้ะครับพอฉันใหญ่เอ้ยมาจากของกู ตึงกี่บายตึงกี่ได้ก็แล้วแต่ว่าก็ไอ้เครื่องกรอบเบรกไฟเลี้ยวได้หยาหมามันก็ไอ้ทองแม่มัวเตียนบอสไปเลย <coughs> คอยเอ้ยเหรอจะเล่นกันมั้งเรา เหนื่อย เกิดกินไหมกริดไม่กินกริดแต่ตรงนี้แต่ ไปตรงนู้นเราจะรวมไม่แรงเออไป เลือนเลยนะพี่สมทรงคะคนรักของคุณรออยู่แล้วจ้ะ แม่เอ้ยวันนี้สมทรงจะมีผัวเออค่ะ มึงฟังได้เดี๋ยวน้องเมียของกูโอ้ยรับรองสิบล้อแน่สิบล้อแล้วแล้วก็กูนี่ เป็นโจกดีแล้วเลยค่ะแต่ขึ้นน้องควันว่าพญานาคขึ้นมาล้อคอครอบกะ เป็นเงาก็น่ากลัวแล้วเว้ย โจกดีค่ะวันนี้นะตีได้แควนนี่เด็กเราอืมรู้ว่านะ นี่พี่สมทรงค่ะมันพี่แก้ว อ๋อนี่พี่แก้วเว้ยค่ะ <laughs> ดีแล้วเลยค่ะได้มีคนรักให้สักที่ค่ะนี่น้องตอนนี้นี่ค่ะพยายามบริหารร่างกายให้ดูรูปร่างช่วยตอนนั้นนักรอย